สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ NaiKaiDang ผู้ชายเหลียงกลางนะครับ วันนี้ผมก็ ตอนแรกนะครับว่าจะตำน้ำพริกโจรที่เคยสัญญาไว้เมื่อรอบที่แล้วที่ทำน้ำจิ้มโจรนะครับ แต่พอดีบังเอิญบังเอิญนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีฝากอันนี้มาให้นะครับ นะฮะก็คือระกำนะครับวันนี้เลยเปลี่ยนมาทำเป็นน้ำพริกระกำแทนนะครับ ใครที่เคยทานแล้วก็น่าจะรู้รสชาติดีส่วนใครที่ยังไม่เคยทานวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำมาชิมกันนะครับว่าน้ำพริกระกำเนี่ยมันเป็นยังไงมันอร่อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ถามว่าก็คล้ายๆกันกับ น้ำพริกกะปิเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ต้องใช้ พริกขี้หนูนะครับ ใช้กระเทียม น้ำปลาใช้เกลือใช้ น้ำตาลนะครับ กะปินะครับ แล้วก็มีพระเอกของเรานะครับก็คือระกำนะครับระกำ กินแล้วก็ไม่ระกงระกำนะครับ ระกำก็จริง คล้ายๆกับสละนะครับแต่ว่าระกำเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราตำน้ำพริกเราก็ไม่ต้องใส่มะนาวนะครับ เราใส่แต่ระกำมันก็จะเปรี้ยวแล้วนะฮะเพราะว่าระกำเองมันเปรี้ยว นะครับอันแรกเราก็ใส่พริกขี้หนูนะฮะนะครับผม บอกแล้วผมชอบทานเผ็ดผมใส่หมดนี่เลยนะครับ นะแล้วก็กระเทียมนะครับ เราจะตำสองอย่างนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่เวลาตำน้ำพริกนะครับจะไม่ใช้เครื่องปั่นนะครับจะใช้ครกตำนะครับเพราะว่าในการใช้ เครื่องปั่นผมว่ามันไม่อร่อยนะครับ เราตำเนี่ยเราจะได้รสชาติที่ แท้ๆนะครับเพราะว่า วัตถุดิบที่เราใส่ลงไปเวลาเราตำเนี่ยมันออกรสชาติที่ดีกว่านะครับ แต่บังเอิญนะครับ ผมไม่มีครกหินนะครับเลยก็ต้องใช้ครกดินไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อครกหินอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ผม มีตังค์ซื้อครกหินนะครับก็ อันดับแรกเลยนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ จะได้มีกำลังใจที่หาตังค์ไปซื้อครกหินมาแทนนะครับ พอเราตำพริกกับกระเทียมแหลกนะครับเราก็จะต้องใส่ เกลือไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่รสดีสักนิดหนึ่งบางคนก็ ใส่ผงชูรสก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วก็น้ำตาล นะครับ แล้วเราก็ตำ ต่อไปเพื่อให้มันแหลกขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้ำตาลกับเกลือเราเราใส่ไปนะครับมันก็จะทำให้ พริกกับกระเทียมมัน แหลกง่ายขึ้นนะครับ ใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองดูนะครับ มันก็อร่อยอีกแบบนึงนะครับ ดีกว่าตำน้ำพริกกะปิโดยทั่วไปนะฮะ แล้วก็ พอแหลกเสร็จนะครับเราก็ใส่กะปินะครับ กะปินี่ก็ ผู้ใหญ่ใจดีเป็นคนให้มานะครับ ง่ายๆนะครับทำกินง่ายๆนะครับ สไตล์ NaiKaiDang ผู้ชายแหลงกลางนะครับ ใครที่ติดตามอยู่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เมื่อเราตำเครื่องปรุงได้ที่คราวนี้ก็จะมี นี่เลยครับพระเอกของเรานะครับ ทีนี้พระเอกของเราเนี่ยเราต้อง หั่นให้มันเป็นเล็กๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเม็ดแบบนี้มันตำลงไปมันก็ เม็ดมัน จะตำยากแล้วก็เกะกะเปล่าๆนะครับเอา เพราะนั้นเราก็ เอาแต่เนื้อมันนะครับ จริงๆหั่นไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตอนทำก็จะได้ไม่ลำบากนะครับ ส่วนผมเนี่ยผมอยากจะ ทำให้ทุกท่านดูนะครับก็เลยว่า ไม่ได้ขูดไม่ได้หั่น เดี๋ยววันนี้ผมจะทำน้ำพริกระกำนี่ทานกับหมูโคนะครับ บังเอิญหมูโคนี่ยังไม่ได้ลงมือทำ นะฮะ ถ้าใครที่ทำหมูโคเป็นแล้ว ก็ลองทำดูนะครับแต่ถ้าใครที่ ยังทำไม่เป็นหรือใครอยากจะให้ผม ทำให้ดูก็ อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับถ้าทุกหลายๆคนอยากให้ผมทำให้ดูก็เดี๋ยวผมวันหลังผมจะทำให้ดูนะครับหมูโค นะครับ แต่ก็ยังติดค้างเรื่องน้ำซุปโจรอยู่นะครับ อันนี้เราใส่ดูพอประมาณนะครับ เพราะว่าเราต้องดูก่อนว่าระกำมันเปรี้ยวขนาดไหน นะครับ ยังไม่พอนะครับ ระกำเนื้อมันไม่ค่อยเยอะนะครับ น้ำพริกระกำทานแล้วไม่ระกำนะครับ ทานแล้วอร่อย นะครับ กินกับหมูโคก็อร่อย แล้วก็มีผักเคียงหน่อยหนึ่ง อร่อยกว่ากินสเต็กสตูนะครับสำหรับเมนูบ้านๆอย่างนี้นะครับ เด็กรุ่นใหม่บาง คนก็ น่าจะไม่รู้จักหรือทานไม่เป็นแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยทำนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ หิวเมื่อไหร่ก็ โทรสั่งเอานะครับ แต่สำหรับ NaiKaiDang ผู้ชายแหลงกลางนะครับ ไม่ค่อยสั่งนะครับ ไม่ค่อยมีตังค์สั่งนะไม่ค่อยมีตังค์สั่งเลยต้องทำกินเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง อาหารที่มันเป็นอาหารพื้นบ้านแบบนี้ มันก็ ไม่ค่อยมีขายนะครับใน ออนไลน์ ก็เลยต้องทำกินเอง สมัยก่อนผมจำได้ตอนเด็กๆนะครับ น้ำพริกระกำนี่ ที่บ้านจะทำกินบ่อยมากเนื่องจากโอ้ย เนื่องจากว่าเรามีต้นระกำเองนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยโดนโค่นทิ้งไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ปลูก อะไรอะ ปลูกยางปลูกปาล์มปลูกทุเรียน มังคุดละมุดลำไยปลูกพืชเศรษฐกิจไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าระกำเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยม นะครับเดี๋ยวนี้เขาจะไปกินอะไรอะ เขานิยมกินสละนะครับ เพราะสละมันออกรสหวานระกำมันจะออกรสเปรี้ยวนะครับ บางต้นนี่ เปรี้ยวมากนะครับบางต้นก็เปรี้ยวไม่มากนะฮะ มันไม่เหมือนสลัดเนี่ยสละสละอินโดเนี่ย มันจะหวาน นะครับ มันทำให้พืชพื้นเมืองของไทยๆเนี่ยมันเริ่มร่อยหรอเริ่มหายไปจากสังคมไทยนะครับ พอดีผู้ใหญ่ใจดีให้มากันนะครับก็เลยเอามา ทำให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เผื่อบ้านใครยังมีระกำอยู่ก็ ลองทำทานดูนะครับ เนื่องจากว่า ระกำมันถึงมันเปรี้ยวแต่ว่ามันก็มีกลิ่นหอมในตัวของมันเอง เพราะนั้นเนี่ยเราเรามาทำ เป็นน้ำพริกนะครับมันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับแล้วก็กลิ่นมันจะหอมระกำ เอาไปทานกับ หมูโคนี่ อร่อยอย่าบอกใครนะครับ แล้วก็ตำทีนี้ไม่ไม่ต้องตำแรงนะฮะตำแรงเดี๋ยวมันจะกระเด็นเข้าตานะครับ เพราะว่ามันจะเริ่มแฉะ แล้วก็ ตำเบาๆบี้เบาๆนะครับ พอตำแหลกก็ ใส่น้ำปลาเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมใส่เกลือเข้าไปอีกนิดแล้วก็เราเติมน้ำปลาลงไปนะครับ เพราะว่าระกำมันจะออกรสเปรี้ยวอยู่แล้วนะครับ อ่าเราทีนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ นะครับความอร่อยอยู่ที่นี่นะครับความอร่อยอยู่ที่สระมันนะครับสากกระเบือเขาเรียกแต่สากกระเบือนี่แข็งแรงนะครับเพราะว่าสากกระเบือยันเรือรบนะครับ นะฮะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ความอร่อยยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ชิมเดี๋ยวเราทำหมูโคก่อนนะครับแต่ว่าหน้าตานี่ดูดีทีเดียวครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องทำหมูโคอีก เพื่อมาทานกับน้ำพริกระกำนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็ พอดูได้นะครับพอดูได้นะฮะนะครับ ส่วนรสชาติเดี๋ยว เราต้องไปชิมอีกทีตอนที่ทำหมูโคเสร็จนะครับ นะฮะ สำหรับน้ำพริกระกำนะครับ เป็น อาหารง่ายๆนะครับสำหรับ NaiKaiDang ผู้ชายแหลงกลางหรือสำหรับ ชีวิตบ้านๆนะครับ นะครับสุดท้ายก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับ NaiKaiDang ผู้ชายแหลงกลางด้วยนะครับส่วนวันนี้สำหรับน้ำพริกระกำนะครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ